สวัสดีครับวันนี้อยู่ครับ Royal Casino ส่วนของใครที่ยังไม่เคยใส่โค้ดก็เข้ามาในส่วนของกิจกรรมนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยโค้ด PMC1254878 นะครับ ตัวนี้ก็จะได้รับ 100,000 ชิป แล้วก็เป็นตัวแทนระดับ 1 ต่อจากผมนะครับ ถ้าใส่เสร็จเรียบร้อยเราก็มากรอกอย่าลืมกรอกตรงนี้นะครับเนี่ย มันจะมีให้ใส่พวก ผูกเบอร์นะครับ แล้วก็ชื่อนามสกุลอะไรของเราแล้วก็ใส่ไปนะครับ ก็จะได้รับชิป 10,000 ชิปนะ สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการดูว่าเราจะปลดล็อกเนี่ยใช้เวลาเหลือเท่าไหร่นะครับส่วนใหญ่ที่เราโดนล็อกเนี่ยก็เนื่องจากเราเติมโปรโมชั่นนะครับ เช่น ทุบกระปุกไอเนี่ยกระปุกลึกลับเนี่ยครับ เป็นไอช้างทองขับเนี่ยหรือว่าเป็นต้นไม้หรือกิจกรรมต่างๆ พวกนี้นะครับ เนี่ยแพ็กเกจ4คนอะไรต่างๆเนี่ยมันจะโดนล็อกนะครับ ทีนี้ เราจะดูยังไงว่ามันเหลืออีกกี่ชั่วโมงนะครับ แล้วก็คลิกมาในส่วนของอื่นกดเพื่อนนะครับ คลิกไปในส่วนของการส่งชิปปกตินะ เราสามารถกดดูได้ตรงนี้นะครับเนี่ย เครื่องหมาย ตกใจนะครับคลิกไปปุ๊บ อันนี้ของผมมันเหลืออีก 15 ชั่วโมงกับ 9 นาทีนะครับ มันก็ถ้าชิปเราครบเนี่ยเราสามารถส่งได้นะครับ เนี่ยมันก็จะประมาณนี้นะวิธีการดู ถ้ามันมี 3 รายการเราก็รอทั้ง 3 รายการให้มันหมดนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมเหลือ 1 รายการนะ จริงๆผมมี 4 รายการนะครับ โอเค ก็วิธีการดูง่ายๆเพียงแค่นี้ครับ วันนี้ก็ไปแล้วครับ สวัสดีครับ